เอาละครับผมก็สวัสดีทุกผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็สวัสดีเข้ามาอยู่ในเกมแล้ววันนี้ไม่มีการแนะนำอะไรทั้งนั้นเนาะเป็นการอัดคลิปแบบกระทันหันนะครับเพราะว่า ตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะอัดหรอกแต่ว่า มันมีคอนฟ lict นิดนึงนะครับผมมันมีเหตุการณ์การปะทะนิดนึงระหว่างทีมผมนะ ในระหว่างที่แบนตัวกันอยู่เนี่ยเหมือนจะ มีคนไปแบนตัวของ offlane นะครับ offlane เราเนาะ เขาก็เลยเลือกโตโร่มา offlane นะ ซึ่งผมมองว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ ไม่ได้แย่นะโตโร่ offlane เล่นได้นะครับแต่ว่า <laughs> ที่แย่ก็คือเขาบอกว่าเขาจะโยนครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโตโร่ offlane จะโยนยังไงเนาะ อ่ะ ผมว่าต่อให้โยนยังไงมันก็น่าจะชนะลิกเตอร์แล้วนะแต่ว่าโดนลุมอย่างนี้ไหวหรือเปล่าครับสามตัวนะ mage ขึ้นไปด้วย อ่ะก็ปล่อยเขาไปเชิญโชคชะตาไปนะครับผม อ้อลืมบอกไปนะครับผมรหัสนี้เป็นรหัส rank con นะครับผม rank con เนาะ ก็อาจจะไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นแหละแต่ว่า rank con แล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะงอแงอะไรขนาดนี้แล้วเนาะ มันก็ไม่น่าจะงอแงอะไรกันเนาะแล้วตัวที่เขาจะเอามา offlane เนี่ยเป็นฮายาเตะนะครับผมซึ่งทีมผมเนี่ยแบนไปนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เหมือนโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บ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 ใครมันมามันยะหยังเนี่ย มันมายะอย่างในป่ามันเห็นหยังโอ้ ออกมาก่อนออกมาก่อนโอเคผมเสีย buff แดงว่ะแต่ไม่เป็นไรต่อให้เสีย buff แดงไปแล้วก็มาโซย creep กลางนะครับผมโซยโซยโซยแซบเลย creep กลางแซบนะ โอเคตอนนี้ผมเล็งเวล4มาแล้วผมจะไปเอา buff แดงผมคืน มันหลบไปได้ครับ ทีมเขาอยู่ล่างหมดเลยนะแล้วก็ป่าเขาเลือด low นะครับตอนนี้เขาไม่สามารถขัดขืนอะไรผมได้เนาะสำหรับการแย่ง buff แดงคืนนะ easy โอเคตอนนี้ ในเมื่อป่าเขา low ผมจะรีบไปทำเกมล่างเลยนะครับผมเหมือน creep กลางไปก่อนเนาะพุ่งลงล่างเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เขายืนแหลมมากๆนะ โอเค โอเคยากนิดนึงนะสำหรับไอตัวไอ้นี่นะครับผมจำชื่อไม่ได้ว่ะนาตาเลียนาตาย่านะ ก็ยากนิดนึงนะสำหรับการที่จะล้วงเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบมันนะ ซึ่งคนอื่นอาจจะมองว่ามันล้วงง่ายแหละแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยไม่หงุดหงิดตัวแม่งอะไรมันแรงขนาดนั้นน่ะ วิตรงนี้มีเลือด โอ้ยชื่นใจครับผม อุ้ยแวนเราเอาว่ะ เฮ้ยต้นเกมเรามีแวนเล่นให้นะครับผมอย่างนี้สบายเอาล่วงไปละ แวนล่วงไปละ โอเคผมมาปิดตรงนี้นะ อึ๊บปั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 บ อ่ะยิกยิกยิกนะครับผมตัวนี้ก็ยิกยิกได้เหมือนกันเนาะแล้วตรงนี้มันโอ้โหผมไม่กลับครับผมไม่กลับผมยังอยู่ยาวผมยังอยู่ยาวเอาไอเด็กน้อยไอเด็กน้อยผีเด็ก โอเคปล่อยมันไป อ่ะในเมื่อไฟเสร็จแล้วก็แวะมา creep กลางสักเล็กน้อยนะ creep กลางนี่ของโปรดประโยชน์เยอะนะครับผมใคร main mage ก็ ให้อภัยผมนิดนึงนะครับ โอเคป่ะฟาร์มต่อครับวน timing เอ้าลืมไปผมยังไม่ได้ฟาร์ม buff แดงนี่หว่าโอ้ไม่ลอส ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวแวะบนนิดนึงแล้วกันเนาะ วิงัดหนึ่งงัดสองโอเคเขาไม่มี skill หนีแล้ว ปะปะปะโอ้มี flicker นี่หว่า ยกโดนไหมถ้ายกโดนผมเข้าเลยแหละแต่ว่าไม่โดนนะปล่อยไปก่อน โอเค งัดพุ่งหนึ่ง ปับปุ๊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 บโอเคครับโดน executed last ไปนะไหนบอกว่าจะโยนวะรู้สึกเหมือนจะไม่มีการโยนเกิดขึ้นนะครับรู้สึกว่าเล่นรู้สึกเล่นเข้ามือละสิไม่อยากโยนเลยใช่ไหมล่ะพอเล่นเข้ามือแล้วเนี่ยก็ไม่อยากโยนนะผมเข้าใจ แต่ก็ดีละ แต่ว่ามายืนคู่แล้วกันเนาะให้เพื่อนตีป้อมกลาง จะพูดว่าคีบกลางเฉยเลย ดักตรงนี้นิดนึงนะครับผมใครเข้ามาก็น่าจะโดนผมนะ ปับปุ๊บปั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 บโอ้โอ้โอ้แป๊บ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 อ้อมหลังมา ชิปยกสวยเพื่อนยกสวย โอเคนั่นแหละน่าจะมีอ๋อไม่ใช่นี่หว่าลิกเตอร์อยู่ตรงนี้ปับปึ๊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 บ โอเคปล่อยเข้าไปเนาะเขามี flicker mana ผมหมดแล้วว่ะแต่ผมอยากเล่นต่อสักเล็กน้อยนะตีป้อมให้เพื่อน ตีป้อมให้เพื่อน ตีป้อมให้เพื่อนเพราะตรงนี้
ฮะแกจะทำอะไรเนี่ย บาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ
ไม่มีตัวตีป้อมแล้วมีแต่ตัวแทงทั้งนั้นเลย โอเคตีป้อมเสร็จก็เอาคนต่อเลยละกันเนาะฝืนไง ฝืนอยากจะเป็นฮีโร่มากๆโอเคไม่รู้ว่าตรงนี้ตี dark ทันไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูถ้าเราได้ dark ตัวนี้แล้วก็มันก็จะฟินๆนะครับผมเงินเราก็จะดีๆโดดๆเลยนะ ถ้าไม่ได้ก็เสียเวลา โอเคไม่น่าได้แล้วแหละ mana ผมหมดว่ะ <laughs> เสียเวลาฟรีเว้ย ปึ๊บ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  ฟาร์มเสร็จ เอาฟาร์มเสร็จก็มาเอา dark ครับผมเอาลิกเตอร์มันจะเอาผมมันจะเอาผมจริง มันจะเอาผมจริงแต่ว่าเงินผมนำมากๆครับเงินผมนำมากๆแล้วแวนมาช่วยด้วยฝั่งตรงข้ามพิมพ์มาบอกว่าฝากรายงานป่าด้วยนะครับพี่ๆเฮ้ย เอาดีรายงานกันเลยเหรอโอ้โอ้โอ้ shit จะโดนลาดเอานะเมื่อกี้ตกใจหมดเลย อีกนิดมันจะเล่นเฮเดละ <laughs> ป่าฝั่งตรงข้ามเหรอผมว่าเขาก็ไม่ได้ฟาร์มขนาดนั้นเนาะเขาก็มีเติมมีอะไรอยู่นะครับผมเท่าที่ดูนะ ว่าอาจจะหาแพะรับบาปครับเวลาเกมตามอย่างนี้ผมไม่ชอบเลยนะเวลาโดน อะไรอะไรก็ด่าป่าอะไรอะไรก็ด่าป่าเนี่ยเฮ้ยเขาทำดีนะเนี่ยเขามาแยกดันอะไรเงี้ย เขารู้ว่าบวกสู้ทีมผมไม่ได้เขาก็มาแยกดันนะครับ สกอร์อาจจะไม่ได้ดีนะแต่ว่า ทำแบบนี้มันดีนะ โอเคเดี๋ยวผมมาปิดตรงนี้นิดนึงนะนาตาย่าเดินแหลมๆเพลินๆเลยนะ เขาเดินมาทำไมตรงนี้วะผมงง โอเค ในเมื่อ ทำเลนก่อนแล้วกัน ผมทำบนไปแล้วนะแล้วตรงนี้มีลิกเตอร์หลุดอยู่ตรงกลางครับอุ้ยไม่หลุดนี่หว่าแต่ว่าก็ลองดูนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคอุ้ยไม่ได้ว่ะ <laughs> ผม ulti ไปแล้วนะครับแล้ว carry เข้ามาผมจะโดนยิงฟรีนะถ้าไม่มี ulti ต้องเหยียบออกมานิดนึง เว้นระยะห่างครับผม Social Distancing ปับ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  หมูป่าบุกทะลวงหมูป่าบุกทะลวง หมูป่าอยากบุกทะลวงเลนกลางเหลือเกินแต่ว่า อุ้ยเขา flicker ยัดเลยเหรออะไรวะน่ะ อะไรไม่รู้ครับแต่ว่าผมขออนุญาตเอาแป๊บอันนี้โยนอันนี้โยนอันนี้โยน พ้นแล้วผมสวนแล้วผมสวนปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วจ้าวิ่งเร็ววิ่งเร็วอิโนสุเกะคุงอิโนสุเกะคุงวิ่ง เกิดมาก็ dark เกิดพอดีนะครับผม ช่วงเวลาแบบนี้ต้องเอา dark แก้เขินนิดนึงเนาะเมื่อกี้ไปโยนมา โอเคผมไม่มี punish ด้วยอาจจะเมมนิดนึงนะเมื่อกี้ creep เคิร์ฟอะไรก็เอามาให้หมด3ทางนะจะได้แบบรัดกุมกันนิดนึงเนาะดัน creep 3ทางประมาณนี้เพล่างกลางแล้วก็ไปบนต่อครับ ตรงนี้อาดูอิน stun นะครับผมแต่ว่าผมกดดาบฟ้าก่อนแล้วกันเนาะตรงนี้ ไม่ โอเคฟาร์มก่อนแล้วก็เอา buff ฟ้าด้วยนะครับ buff ฟ้าจำเป็นมากนะขาดไม่ได้เลยนะสำหรับอิโนสุเกะนะเพราะว่า ulti เขาเนี่ยมาบ่อยมากๆนั่นเองนะครับผม พุบพับพุบพับ โอเคครับผมมีตัวหลุดมานะครับก็เก็บไป <coughs> เสียจังหวะ โอ้ผมโดนลิกเตอร์อีกแล้ววะลิกเตอร์มันเป็นคู่กรรมผมเหรอ มันเป็นคู่กรรมคู่เวรนะครับผมก็ โดดสวนไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยเพื่อนจัดการไปนะผมจะไม่เข้าไปตายโง่ๆนะ จะไม่เข้าไปตายโง่ๆโอเคเติม95เต็มถังมาละพร้อมลั่น เอาอะไรวะนะ <laughs> มือลั่นมือลั่นพร้อมลั่นก็คือมือลั่นนะครับผม เฮ้ย
กระโจนเข้ามากลางดงศัตรูแบบนี้แล้วคิดจะเอาตัวรอดไปได้ยังไงกัน
เกาะเกิดมาผมซ้ำแล้วผมได้เกาะเกิด ไปแล้วไปแล้วอ๋อ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วอันนี้หิวอันนี้หิว เอ้ยแต่ว่าโตโร่เราจะจบบ้านแล้ว <laughs> เอาดีเพื่อนผมเผลอทีมเราเผลอแป๊บเดียวนะทีมฝั่งตรงข้ามก็เผลอเหมือนกันแป๊บเดียวโตโร่จะไปจบบ้านแล้ว ก็ทำให้การตายของผมนั้น ถือเป็นโมฆะแล้วกันเนาะฝั่งตรงข้ามก็ตี dark ไม่ได้นะ ฝั่งเราก็ยังไม่จบว่ะนึกว่าจะจบซะแล้วเฮ้ยเอาดีจบได้แล้วเนี่ยโตโร่แทงเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว มาโซเปโซ มาโซเปโซจบไหม จบไหมจบไหมปาโซเปโซโอ้โห โตโร่มันยืนอะไรในบ้านขนาดนั้นนะเฮ้ย มันไม่ใช่แทงแล้ว เอามันอยู่ fighter เหอะมันไปล้วงขนาดนั้นอะ โอเค ตอนนี้ทีมเราก็ล่ำลาฝั่งตรงข้ามนะ บอก bye bye นะครับผมก็ bye bye จริงครับผม เกมนี้ก็ นึกว่าทีมผมจะโยนนะ เป็นทีมฝั่งตรงข้ามที่ทะเลาะกันเองซะงั้นไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นดีกันมากเลยนะต้นเกมนะมีการมาเวทป่าช่วยกันเวทนะครับผม ทีมผมต้นเกมบอกจะโยน แต่ว่าสุดท้ายโอ้โหมันไปค้ำในป้อมเลยนะ โหดจัดๆเลยทำให้เราเนี่ย ชนะมาได้ถึงแม้ว่าจะเกือบเพลี่ยงพล้ำในหน้า Dark ก็ตามเนาะ โอเคสำหรับเกมนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ MVP ก็ตกเป็นของ อิกกี้นะครับผมอิกกี้อิกกี้อิกกอโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากเลย บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า Let's go ยี่ฮิว